เอา ห่วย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  โอ้เอาละโอ้ยใส่คักใส่แน่เว้ยโอ้ หัวลกหัวหลอนน้ำไอ้อิหยังก็ผมสุรสนี่ล่ะเป็นหยังกินเฮา
ลาบครับอันนี้ลาบครับ
ลาบ มึงดีๆคือจังตอนเป็ดเลยแม่นบ่
ครับลาบเป็ดครับ
ป๊าด จงไว้อำบ่ล่ะ
มีครับ
มีอยู่แม่นบ่
มีครับ
ไหน เว้ย จัง อันนี้หัวกระพุงกันบ่
ครับ
ลาบยโส ลาบเป็ดยโสบ่เฮ้ยที่มันดังๆเฮ้ย มันยโสหรือร้อยเอ็ดวะขอนแก่นดังบ่ขอนแก่น
ขอนแก่นบ่ดังครับ
บ่ดังขอนแก่นนี่ดังยัง
ขอนแก่นดังมันหยังบ่ครับ
ลาบก้อยซอยจุบ่
ก้อยซอยจุครับแจ่วฮ้อนครับขอนแก่น
แจ่วฮ้อนแม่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 นแจ่วฮ้อนดังอยู่ ใส่เบิดเลยบ่ เดี๋ยว ลาบขอนแก่นนี่
ขอนแก่นบ่ใส่
ล้วนซื่อ
บ้านๆล้วน
เออนี่แหละ เอาแบบกินง่ายๆเนาะ
คนเดียว
เอา ห่วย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  โอ้เอาละโอ้ยใส่คักใส่แน่เว้ยโอ้ หัวลกหัวหลอนน้ำไอ้อิหยังก็ผมสุรสนี่แหละ อย่าบอกด้วยว่าลาบเป็ดใส่รสดีนำ แม่นบ่คือเปิดฝาซั่นน่ะ
ผมกันเขาก็เปิดฝาไปครับ
โอ้ย เออพอเอาละมันนี่เป็นลาบข้าวคั่วนี่ อิหยังนี่
เกลือครับ
เกลือหน่อยหนึง ต่อด้วยน้ำปลานะครับ วิธีการลาบเป็ดแบบง่ายๆ เป็นไงเดี๋ยวนี้เมียบ่เว้านำบ่ คือบ่เว้านำเนี่ย เป็นไง เป็นไง แล้วนอนบ่หลับบ่ เรื่องไง บ่เว้า เชฟบ่เว้านำเว้ย มื้อนี้ ป่วยบ่
ป่วยครับ
โอ้ย เชฟก็บ่เว้านำเนาะ มันคือเป็นขาวๆจังซี่วะ
ใส่พริกเพิ่มเลยครับ
ได้ใส่ ได้ขั่วยังบ่ ได้ขั่วกระเทียมเจียวบ่
บ่ครับ
เป็ดจักตัว
สองตัว
สองตัว
ผมมาขาดสม
ขาดสมบ่ เฮ้ย สิมันก็รู้ตัว ตับไตไส้พุงบ่เสียตัว
บ่ครับ
เป็นไง
ผสม
นะ ผสมแล้วนี่ คันผู้มักขมก็เอาดีมาใส่ ใส่ได้ปะ
อุ้ย บ่ใส่ บ่ใส่
โอ้
หลายครับผม
เห็นว่าหลายก็ใส่เอา ใส่เอาเนาะ
ผมเก็บไว้วานนี่จักไปใส่เบิด
มันจางอยู่จักหน่อยบ่วะ
นี่ว่าจางครับ
แม่นบ่ ลิ้นพิการบ่วะ
ว่าจางนะครับ
ฮะ
มันสินัวเลยครับ
แม่นบ่
แม่นครับ
ไปตัว ไปบ่ล่ะ เพิ่นเอิ้นบ่ <laughs> เออเออเออ เออ ไอ้ไปบ่ไอ้ ไปกินบุญบั้งไฟไหม เอาดอกเตอร์
บุญบั้งไฟบ้านหัวหน้าบ่
แมน เอา ใส่เข้าไปหอมขั้นตอนสุดท้าย ไปเดือนนี้ละมั้งบุญบั้งไฟ
อืม
พอแล้วหรอบ่
ถามซับลูกน้องไว้ครับ
ใบยังก่อน
ใบมี ใบมีใบกูดครับ
ก็ใบมะกรูด
แกสิมารับประทาน
เดี๋ยวได้ตั้งเดี๋ยว
จะใส่เบิดดิ
มันจะใส่พี่ครับ
โอ้ เป็นตาย่านหรือเปล่า อันนี้เขาเรียกยังไงอ้ำบ่
นี่อ่ำครับ
จังลงได้บ่วะคือติดแดงๆวะกับข้าวเด้อพี่น้องกับข้าว อ่ำเด้ออันนี้ละอ่ำจัง จัง จังคัก
ทีมงานใส่เบิด
อักเราบ่ได้นี่
เอาละครับ
เอาตัวจ้าเข้าไป
ในเวลากินนะครับ
สุดยอด โอ้ย หมอคือมินแต่ล่ะ เอาดีๆเด้อเออเอาดีๆเด้อหมอมินเนี่ย เบิ่งพี่น้องเอ้ยจังลาบเป็ดพี่น้อง